สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็ ลงของเสร็จแล้วนะครับ ขออนุญาตไม่ลงไปถ่ายข้างล่างนะครับ เพราะว่าคลิป <laughs> ไม่ได้ถ่ายข้างล่างเดียวหรอก นะครับ ออกจากโรงงานครับ เดี๋ยวเขาสิว่าเอา นะครับ ลงของเสร็จแล้วครับผม ก็จะ ตีขึ้นไป สระบุรีนะครับ ไปสระบุรี ใส่ปูนบุรีพี่น้องงานเก่าแล้วครับ ก็ ผมเข้ามากลับรถนะครับ ก็เลยเก็บผ้าปูพื้นเก็บอะไรด้วยเลยนะครับ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นั่นที่ ผิดเขานะครับ นี่ครับ ให้ทุกท่านผู้ชมดูเอาแล้วกัน แต่ความจริงคือว่าแซ่ เฝ้ามาเด้อหัวไหนเดี๋ยวถอยเด้อ ให้คอยไปก่อน นะครับ ลงของเสร็จก็จะไปเอา ปูนนะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะ ไม่ได้ล่องลงมาอีกนะครับ เพราะว่าผมจะซ่อมรถนะครับ รู้สึกว่า ล้อมันจะไม่ไหวแล้วครับ มัน ฮ้อนผิดปกติพี่น้อง นะครับ บอกตรงๆเลย นะครับ น่าจะเป็นที่จระบีหมดหรือเปล่า หรือไม่ก็ผ้าเบรกหมด ไปอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ว่า มันจะเป็นอหย่างนะครับ เพราะว่ามันได้ปีกว่าแล้วนะครับล้อเนี่ยยังไม่ได้ทำ ทุกปีนี้ผมจะทำปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนจระบีใหม่นะครับ เช็คลูกปืนใหม่นะครับ ว่ามันจะ เป็นยังไงยังสินะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวไปยังบ่บ่มีเงินบ่ ไปครับ ออกเดินทางครับ ไม่ได้เอาไปอะไรมาสั่น เอาเราเพิ่นนี่รู้แดงเลยว่าข่อยเข้ามา ธรรมดามันต้องเซ็นไว้ไหมหรือเขาเจ้าเขียนไว้แล้ว ทุกที่ไม่เหมือนกันครับ บางที่ก็ ต้อง เอาบัตรเอาอะไรไว้อย่างนี้นะครับ เอาบัตรไว้ตอนออกค่อยเอานะครับ แล้วก็ เขียนชื่อเขียนอะไรเวลาเข้าคุณแล้วนะครับ บางโรงงาน แต่บางโรงงานก็ง่ายๆครับ นู่นครับอีกคันหนึ่งกำลังลงอยู่ครับพี่แมนรถรุ่งเรืองนะครับ พี่แกจะไปใส่ปูนอีเจ้ยไว้นั่นผมจักว่าปูนอีเจ้ยอะ ปูนดอกบัวได้อยากได้อยากได้อยากได้นะ <laughs> อยากได้นี่ละแมนดอกบัว เขาก็เลยเรียกปูนอีเจ้ยนะครับ <laughs> นี่ครับทางเข้ามานะครับเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่โคราชนะครับ นครราชสีมานะครับพูดโดยรวมแล้วกัน นะครับอย่าให้ย่อเข้ามาเถอะ โอ้รถมันก็หลายหลายพี่น้องทางเนี่ย หัวมันมีแต่หัวใหญ่ๆเอารถ คักแน่ไอ้หลีวะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงนะครับ 5:30แล้วนะครับ เพิ่งจะลงเสร็จ ทางโรงงานน่าจะทำโอนะครับถ้าไม่งั้นผมคงไม่ได้ออกนะครับคงไม่ได้ลง นะครับน่าจะทำโอ โอ้ยเบิ่งดินเนี่ยเจ้าดูผู้ไหนเห็นปะ ขักวะ โอ้น่ะ ดินแดงดินโอ้ป่ามันหลายครับทั้งนะ แล้วก็ปลูกว่ามันพูดละหน่อยไรทำนี้พี่น้อง มี10ขึ้นนะครับ ที่แต่ละเจ้า โอ้น่ะ มันก็เป็นน้ำมันเห็ดเนี่ย ถ้าผมไปอยู่บ้านผมก็จะไปพลิกแผ่นดินหาอย่างนี้แหละ <laughs> นะครับ รออีก ตอนนี้ผมได้31หรือ32วะ เดี๋ยวนี้ไหม อีก8 ปี 9 ปีนะครับผมก็จะเลิกขับรถนะครับผมอายุ40 ปีเมื่อไหร่ผมเลิกขับรถนะครับผมจะเลิกขับรถ ยังมีเวลาเพราะว่าผมวางแผนอนาคตไว้ก็คือ อายุ35นะครับผมจะหมดหนี้หมดสินหมดทุกอย่างนะครับ ทั้งรถเกี่ยวรถดำรถไถ แล้วก็รถดำอีกคันหนึ่งในอนาคต กับรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งในอนาคตนะครับ แมนบ่เบิดกะเหลียหน่อย ไอ้อีก2คันใหม่กำลังสิมาเนี่ยที่จะเอามาเนี่ย นะครับ ไม่หมดก็เหลือน้อยครับเพราะว่า มันมี ต้นทุนก็คือมันมีสมมุติไม่สมมุติเองอีกคันหนึ่งอ่ะ เพื่อผมวางแผนไว้แล้วนะ คันหนึ่งมันก็เบิดแล้วอย่างนี้นะครับสมมุติว่าผมเอารถดำมาอีกกันปะ สมมุติว่าผมเอารถดำมาอีกคันหนึ่งคันนี้มันก็ต้องหมดงวดแล้วนะครับผมถึงจะเอามาอีก แล้ว2 รุม 1ฮะ ให้พี่หาช่วยน้องท่านผู้ชมว่ามันจะหมดไหม นะครับให้พี่หาช่วยน้อง นะครับก็หมายถึงว่าให้คันแดงนะครับให้คันเก่าหาช่วย คันใหม่นะครับ2-1ครับ งวดเดือนละ10,000 กว่าบาทผมว่าน่าจะรอดอยู่นะ เนาะ น่า จะรอดอยู่ถึงแม้ว่าผมไม่ได้ขับล่องก็ตาม นะครับ น่าจะรอด รถเกี่ยวที่นี่รถเกี่ยวนี่ไม่ต้องอาศัยอะไรเลยครับ อาศัยตัวมันเองได้เลย อีกคันนึงก็เป็นสเปร์ไว้แล้วกันแม่นบ่ ถือว่าถ้าได้หลายก็ได้หลายไปอย่างนี้นะบุญดี วางแผนอนาคตไว้แบบโอ้สดใสมากเลยครับแต่จะทำได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องดูกันนะครับรอติดตามผมยาวๆนะครับ ติดตามไว้นะครับเพื่อ น้องๆท่านไหนหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนที่แบบ มีชีวิตแบบคล้ายๆผม นะครับหรือว่าเห็นผมเป็นตัวอย่างก็ขอบคุณมากนะครับที่เห็นผมเป็นตัวอย่างเอาเฉพาะตัวอย่างดีๆนะ ตัวอย่างบ่ดีก็อย่าเอานะครับ เอาที่ตัวอย่างแบบ ผมมันคนสู้อยู่แล้วนะครับผมสู้อยู่แล้วครับ ว่าตัวนี้ลำบากนะครับผมกัดฟันใส่เลยมันจะลำบากขนาดไหนนะครับ กัดเข่าใส่เลยพี่น้องมันดียากซ้ำเดียวเนี่ย สมมุติว่าแบกสอบปุ๋ยเนี่ยเอา แบกสอบปุ๋ยไปฮอดเนี่ยอีก ซ้ำนี่สิฮอดแล้วเนี่ยลองเขาอดเบิ้งมานะอด อด อดจนอดอดแล้วมันก็ฮอดที่เขามันก็ฮอดครับมันก็ฮอดนี่หว่า แค่ว่าเขาบ่อยากแบกไปมันฮอดซื่อๆประมาณนี้ <laughs> นะครับผมเปรียบเทียบยังวะ <laughs> เปรียบเทียบใช้สอบปุ๋ยวะนี่ไหม <laughs> ถ้าผู้ใดนะครับถ้าใครเคยไปฝึกทหารนะครับเคยไปฝึกทหารเนาะ เคยไปฝึกทหารเนาะผมเฮ็ดบ่ได้หรอกครับเนี่ยลองเบิ่ง ใครเตียวอ่ะ เห็นบ่ ผมเฮ็ดบ่ได้หรอกครับเนี่ยอยู่บ้านเราพูดคำนี้ได้ครับผมเฮ็ดบ่ได้หรอกแม่ผมเฮ็ดบ่ได้หรอกพ่อ เขาเว้าได้นะครับแต่ว่า ไปอยู่ค่ายนะครับเขาเว้าบ่ได้ดอก ผมเฮ็ดบ่ได้ดอกเนี่ย นะครับมีแต่คำว่าทำได้ครับ โดดโถเขียว โดดโถขี่ บ้านคนธรรมดาเขาเฮ็ดบ่บ่มีดอกครับสุดท้ายมันก็ได้เฮ็ดที่เขานะครับเขาเรียกบ่อเงินบ่อทองครับ ชุบขี้แล้วก็ไปชุบเยี่ยวนะครับบ่อขี้ไม่เท่าไหร่นะครับบ่อเยี่ยวนี่โอ้แสบ เยี่ยวนี่แสบนะครับเหม็นอยู่เป็นอาทิตย์ บ่อเยี่ยวนะครับอันนี้คือผ่านมาแล้วนะครับถึงพูดได้เนาะ ถ้าบ่ผ่านมาผมก็คือบ่กล้าเว้านะครับตอนที่ผมไปนะครับตอนนี้ผมไปเป็นทหารนะครับอยู่ขอนแก่น ค่ายร8นะครับ ไปเป็นทหาร ไปฝึก2 เดือนนะครับช่วงนั้นเขาเป็นอหย่างอะเขา ประท้วงเสียแดงเสียแดงเสียเหลียงเฮียงนี่แหละช่วงสมัยนั้น นะครับ10 ปีขึ้นหลังแล้วล่ะพี่น้อง บาง10 ปีวะ10 ปีเลยวะ21 10 ปีแล้ว10 ปีพอดี21นะครับก็เลยไม่ได้ฝึกหนักขนาดไม่ฝึกหนักนะครับ ยังยีเปลี่ยนยีตายนะครับ ลองบอกว่าทำไม่ได้นะครับ เขาก็บอกได้ได้มันก็ได้จริงๆครับ ไม่ได้ก็โดนคอมแบทเขาแล้ว <laughs> นะครับผมก็เลยเอาตรงนั้นนะครับมาประยุกต์ใช้กับ ที่ไปฝึกเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับมันก็ได้นะครับ ผมเห็นว่าได้อย่างเดียวคือผมตื่นสวยอ่ะพี่น้อง <laughs> คอยพอตื่นว่าไปนอนดีดีกว่ายังวาง <laughs> นอนอยู่บ้านแม่เฒ่าดิว้ายข้าวเช้าเพิ่นบ่ได้หาให้กินจักเที่ยเพิ่นหาให้กินแต่ข้าวเที่ยง <laughs> นะครับ แม่เฒ่าคือ ข้าวเช้าบ่ได้หานะครับคือหากินช่วงเที่ยงผมก็กินน้ำเบิดเลยนั่นแหละ กินข้าว คาบหนึ่งนะครับคาบสองอย่าเป็นตอนแลงนะอย่าเป็นกับแก้มนะครับจะเป็นกับแก้มแล้วก็กินเบียร์นี่นะเอ้ยเทวดาอีหลีก่อย <laughs> แต่ก็ดีนะครับแม่เฒ่าผมดีนะครับ ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ทั้งยายนะครับ แต่บ่ไปเฮ็ดบ่ไปสั่งดอกพี่น้องนะครับ ทำได้ เอาเรามีข้อเสียเราก็มีข้อดีนะครับ ลองบอกข้อดีให้ฟังจักข้อดูเอาข้อเดียว <laughs> ขึ้นบ่ออกว่ะพี่น้อง <laughs> ข้อดี ที่เพิ่นยกย่องเขาอะที่ ข้อดีก็คือ อ๋อกับผมรักลูกเพิ่นนี่หลีเด้ผมมักลูกเพิ่นนี่หลีเด้ รักจริงจากใจนะครับโอ้ยตายเขาใส่บ่ได้แล้วพี่น้อง นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ มาคุยให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ จะได้มีความสนุกสนานนะครับมี อะไรแบบ พอที่จะเป็นแนวคิดให้ท่านผู้ชมได้บ้างนะครับก็มาคุยให้ฟังนะครับความรู้อาจไม่มากครับผมแต่ รักท่านผู้ชมด้วยใจจริงครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ